วันนี้เราจะมาดูรถ Hot Wheels ชุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับในปีนี้ ก็คือชุด Hot Wheels Then and Now ครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ชุดนี้ช่วงแรกอาจจะสับสนนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถ 2 คัน คนละคันที่ลายเดียวกัน ทำให้เราอาจจะงงๆนิดนึงว่า เอ๊ะ คันนี้ซื้อไปหรือยังนะครับ แต่ว่า Hot Wheels ทำอย่างเงี้ยเขามีเหตุผลอยู่ครับ เพราะว่าเขาจะเอารถจาก 2 ยุคนะครับ มาเปรียบเทียบกัน คันที่ 1 ของเราในปีนี้นะครับ คือ Ford GT40 นะครับ ถ้าใครคุ้นเคยจะนึกออกว่ารถคันนี้อยู่ในหนังเรื่อง Ford vs Ferrari เป็นรถแข่งจาก Ford ที่เอามาแข่งกับรถของ Ferrari ครับ แต่คันนี้เนี่ยจะเป็น Mark 1 นะครับ ก็คือเป็นคันที่ออกมาตอนแรกๆของเรื่อง ไม่ใช่ Mark 2 ที่เขาเอาไปแข่งกันในเรื่องนะครับ ปีนี้ออกมามี 3 สีนะครับ สีขาว สีดำ แล้วก็สีซาแม็กอีกสีหนึ่ง รถคันนี้เป็นรถรุ่นปี 1964 นะครับ แล้วคันที่เขาออกมาคู่กันเนี่ยจะเป็นคันนี้ครับ Ford GT ของปี 2017 นะครับ จะเห็นว่าอาจจะงงๆนิดนึงว่า เอ๊ะ หน้าตารถนี่เหมือนกันเลยแต่ไม่เหมือนนะครับ รถคันนี้นะครับจะออกมาเป็นสไตล์รถสปอร์ตที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถ Ford GT40 คันเมื่อกี้นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสไตล์ของรถเนี่ยจะออกมาคล้ายกัน แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะอยู่นะครับ แต่ชุด Then and Now เขาจะเอารถ 2 คัน เอามาทำลายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยดูยากหน่อยว่า เอ๊ะ ตกลงคันนี้เป็นรถคันไหนกันแน่ นี่นะครับ ผมเอามาให้ดูครับ ลายเดียวกันเลยครับ เบอร์ 4 เหมือนกันเลย แต่ว่าเป็นรถคนละคันนะครับ คันต่อไปนะครับ คันนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับ ก็คือ Nissan GTR R35 ก็จะเป็นรุ่นต่อมาจาก Nissan Skyline GTR คันนี้เป็นสีเหลืองลายดำนะครับ แล้วก็ขอบล้อเป็นสีแดง โอ้โห สวยมากเลยครับ แล้วก็มีหลายสีด้วยนะครับ นอกจากสีเหลืองแบบนี้ยังมีสีดำแดงนะครับ ที่เป็น Closure Exclusive ที่ผมยังหาไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นสีเทาดำนะครับ เจ๋งทั้ง 3 คันเลย นี่ครับ อันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ แล้วก็ Closure Exclusive เนี่ยผมเจอแต่ที่ในร้าน Frank and Son นะครับ แล้วก็ไม่ได้ซื้อมาอีกต่างหาก คู่กันเขาจะออกมาเป็นรถลายเดียวกัน Nissan Skyline 2000 GTR นะครับ คันนี้จะเป็นรถของปี 1972 ถึง 1973 เมื่อเปรียบเทียบกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นรถปี 2017 เนี่ย ก็จะเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาย้อนยุคหน่อย แต่ว่าสีเขาทำเป็นสีเหลืองดำเหมือนกันเลยครับ นี่ดูหน้านะฮะ สวยเลยครับ เสียดายที่ไฟหน้าเขาไม่ได้แต้มนะครับ แล้วก็รายละเอียด นะครับแวะดูใต้ท้องนะครับ ด้านท้ายมีคำว่า GTR อยู่นะครับ แล้วก็ด้านข้างมีคำว่า Skyline โอ้โห ผมเห็นงี้ก็หลงเลยครับ มาเทียบกันนะครับกับปี 2017 นะครับ ปี 2017 นี่ก็ดูโฉมใหม่กว่านะครับ รถเพรียวกว่า โอ้จริงๆแล้วน่าจะทำชุดนี้เป็นชุดล้อยางนะฮะ น่าจะเจ๋งอยู่ คันต่อไปนะครับ Ford Bronco อันนี้ออกมาปี 2021 นี่เองนะครับ เป็นรถใหม่ประจำปีนี้ Ford Bronco นะครับ ตอนนี้เราดูจะเป็นสไตล์ของรถ SUV คันใหญ่เหมือนกัน จริงๆแล้วมันมีมาหลายปีแล้วนะครับ Ford Bronco เริ่มต้นเนี่ยมันถูกผลิตตั้งแต่ปี 1965 ถึง 1996 นะครับ จากนั้นก็หยุดผลิตไปจนมาผลิตอีกทีนึงก็ปี 2020 พอปี 2021 เนี่ย Hot Wheels ก็เอามาทำเป็นรถเลยครับ Ford Bronco ออกมาตอนนี้เท่าที่เห็นมี 2 สีนะครับ มีสีน้ำเงินกับสีส้ม นี่นะครับ นี่ก็ Ford Bronco เหมือนกัน เจ๋งดี คันเมื่อกี้คันใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นคันที่มาคู่กันเนี่ยมันจะเป็นคันเก่า ก็คือ Custom Ford Bronco คันนี้จะมาจากรถรุ่นปี 1966 ถึง 1977 นี่เดี๋ยวแกะให้ดูกันเลยครับ อย่างที่บอกไปนะครับ รถรุ่นใหม่เนี่ยจะดูเป็นสไตล์ SUV แต่ว่ารุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับรถกระบะหรือรถจี๊ปมากกว่า ซึ่ง Ford Bronco เนี่ยเขาก็เป็นคันที่เขาผลิตมาสู้กับจี๊ปเหมือนกันนะครับ ด้านใต้เป็นสีเงินนะครับ Custom Ford Bronco เขียนเอาไว้ นี่เดี๋ยวเปรียบเทียบกันนะครับ ให้ดู ชอบแบบไหนมากกว่ากันฮะ ใจผมนี่เทไปแบบเก่า ผมว่าแบบเก่าสวยกว่านะ ดูดีเลยนะครับ แบบใหม่ดูแบบทันสมัยเหมือนกับเรายังเห็นทั่วไปสมัยเนี้ยนะครับ คันต่อไปคือ Mazda Miata สีแดง โอ้จริงๆแล้วผมชอบคันนี้นะนี่ เป็น Mazda Miata นะครับ MX-5 ของปี 2015 ก็จะเป็นรถเปิดประทุนนะครับ สีแดงลายคาดขาว ทันสมัยนะฮะเพราะว่าเป็นรถที่เพิ่งออกมาไม่กี่ปี มีสปอยเลอร์หลังสูงด้วย คันนี้เนี่ยออกมาทั้งหมด 2 สีนะครับ คันที่ 1 ออกเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็คันที่ 2 เป็นสีเทาครับ แต่ว่าหายากชะมัดเลย สีเทานี่ผมเพิ่งได้มาคันเดียวนะฮะ ได้มาจากในลังด้วย รถคันที่คู่กันนะครับ เป็น Mazda MX-5 Miata เช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นรถของปี 1991 คันนี้เป็น Treasure Hunt นะครับ นี่มีลูกไฟอยู่ด้านท้ายของรถด้วย แล้วก็หลังแพ็คมีลูกไฟเช่นเดียวกัน ถ้าถามผมว่า Treasure Hunt คันไหนหายากสำหรับปีนี้เนี่ย ผมจะบอกว่าเป็นคันนี้นะฮะ เป็นหนึ่งใน Treasure Hunt ที่หายากมาก มีคนเอามาขายน้อยมากนะครับ ผมก็ยังอยากได้เพิ่มเลยก็เพิ่งมี1คันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นขออนุญาตไม่แกะนะครับ พอเราวางเทียบกันเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยต่อรถนะครับ ว่าพอสมัยเปลี่ยนไปรถหน้าตามันก็เปลี่ยนไปครับ Mazda Miata เนี่ยเนื่องจากเป็น Treasure Hunt นะครับ เพราะฉะนั้นจะออกมาแค่สีเดียว ไม่มีสีคู่นะครับ ในขณะที่อีกคันหนึ่งเนี่ยจะมีสีแดงกับสีเทา อันนี้จะมีเฉพาะสีแดงนะครับ คู่สุดท้ายของชุดนี้นะครับก็คือ Chevrolet Camaro มี 2 คันเช่นเดียวกัน คันนี้นะครับจะเป็นของปี 2017 นะครับ Chevrolet Camaro CL1 นี่นะครับ มีเลข 17 อยู่ข้างๆรถด้วย บอกว่ามันเป็นรถปี 2017 นะครับ ก็คือเป็นรถทันสมัย แต่ว่ารถ Chevrolet Camaro นี่ไม่ค่อยมีใครเล่นเลยฮะในเมืองไทย วางขายก็ไม่ค่อยมีใครซื้อนะครับ น่าสงสารจัง นอกจากสีส้มนะครับ อีกคันนึงที่ออกมาเป็นสีน้ำเงิน นี่นะครับ ผมว่าสวยทั้งสองคันนะ แต่อย่างที่บอกไปว่าไม่ค่อยเล่นกัน อีกคันหนึ่งที่ออกมาคู่กันนะครับ เป็น Camaro RS ของปี 1970 คันนี้ก็จะดูเป็นคลาสสิกหน่อยนะครับ เป็นรถย้อนยุคของปี 1970 เดี๋ยวมาแกะกันให้ดูครับ รถ Chevrolet Camaro นะครับ จะออกมาเป็นรถไซส์ของ Pony Car ก็คือจะเป็นไซส์เดียวกับ Ford Mustang นะครับ แล้วก็ Dodge Challenger เป็นรถสไตล์อเมริกัน เขาก็จะนิยมแบบนี้กัน รุ่นนี้ออกมาไม่มีไฟหน้าไฟท้ายนะครับ คือรถของจริงมีแต่ว่าของ Hot Wheels เนี่ยเขาไม่ได้แต้มไฟมาให้นะครับ เอามาเทียบกันฮะ ชอบแบบไหนมากกว่ากัน นี่คันใหม่ก็ดูดีนะครับ คันเก่าก็ดูรีโทรคลาสสิกนะครับ อันนี้ก็เป็นชุด Then and Now นะครับ เอารถสมัยเก่ากับรถสมัยใหม่ออกมาคู่กัน โดย Hot Wheels ไม่ต้องมาจับคู่เองนะฮะ Hot Wheels จับคู่ให้เลยครับ หลายคันก็ดูคล้ายๆกันจนเราอาจจะสับสนได้ว่า เอ๊ะ นี่เป็นคันไหนกันแน่นะครับ แล้วก็หลายคันก็น่าดูน่าสะสมนะฮะ ถ้าชอบก็มาหามาเก็บกันได้เลยครับ ส่วนถ้าชอบวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Zunggag ด้วยครับ ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ